โอเคครับป๋าสวัสดีครับ
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
วันนี้ไม่ไม่มีเลยป๋านะ ผมว่าจะพูดดังหน่อย <laughs> เออวันนี้ป๋ามีอะไรนำเหนอครับ วันนี้ได้ข่าว
วันนี้วันนี้ เราจะมาดูเอ่อ Smith and Wesson นะ
Smith and Wesson ก็ต้องเป็นลูกโม่ใช่ป๋า
อ่า เป็นลูกโม่เป็นลูกโม่เป็นรีวอลเวอร์เป็นลูกโม่
ครับอืม
นะ มันมีทั้งเก่าและปืนใหม่นะ
อ๋อโห ครับ
เดี๋ยวแนะนำให้ดูก่อน นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ Combat
Combat ป๋า
อ่า
อ่า
เขาเรียกว่า Combat
อ่า
เขาเรียก Combat แต่เป็นปีเอ่อ เอ็ม สามหก นะ ปืนเอ่อ พกซ่อนของกำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อน ใช่ไหม
อ๋อ เอ็ม สามหก
ใช่
กี่นัดป๋าห้านัดป่ะ
เป็นเป็นสามนิ้วเป็นสามนิ้ว
อ๋อสามนิ้ว สามนิ้วอ่า
ห้านัด
ห้านัด
นะ
เป็น
คือคือสมัยก่อนเนี่ยเอ่อ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอาจจะต้องใช้ปืนเอ่อ
ครับ
เอ่อผู้ใหญ่บ้านอาจจะต้องใช้เขาอาจจะใช้ปืนเอ่อลูกซองนะเป็นกำนันลูกซองแล้วก็จะมีตัวเนี้ยเหน็บที่ที่ผ้าขาวม้าอยู่
อ๋อ
เหน็บสามหกใช่ไหม
สมัยก่อนเหมือนในหนังหรือเปล่านะอ่า
ถ้า ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ เอ็ม หนึ่งห้า ใช่ไหมครับที่เป็นตัวใหญ่โครงใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้เป็นสามนิ้ว
ครับ
ปืนเล็ก
อ๋อสามนิ้ว
สามารถ อ่าลำบางสมัยก่อนนี่จะมีเฉพาะลำบางอย่างเดียวแล้วก็ นะ
อ๋อครับอืม
ลักษณะสมิธเหมือนกันคือพอขึ้นขึ้นปึ๊บอ่าเห็นไหม
อ๋อมันก็ชิดโครงนะ
ไกล ไกลก็ชิดโครงเหมือนกัน นะครับ
เฮ้ยชิดมากเลย
อ่าก็เพื่อเบาไงเกี่ยวกับการยิง
อ๋ออันนี้เป็นป่าเป็นเหล็กหรือป่ะหรือเป็น
เป็นเหล็กเป็นเหล็กเป็นเหล็ก
อ๋อตัวนี้เป็นเหล็กล้วนเนาะ
อ่า รุ่นนี้มีจะมีสักมีทั้งสามนิ้ว
ครับ
เอ่อมีทั้งสองนิ้ว
ครับ
สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว
อ๋อมีครบเลย
อ่ามีครบมีครบเลย
อ๋อครับ ตัวนี้หายากไหมป๋าหรือ
คือตัวนี้ตัวนี้เป็นปืนปืนเก่ามือสองเนี่ยในตลาดก็ก็มีนะเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีเยอะ ก็มีก็มีก็มีเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆแต่ว่าเอ่อ
อยู่ที่สภาพนะ
สภาพสภาพ
อ๋อครับ
คือสภาพเก็บหรือสภาพเอ่อเขาไม่ใช้เนี่ยใช่ไหม สมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขายังชอบตีกทอยู่ตามตามนี้
อ๋อตรงนี้เลยอ่า
อ่า ตามนี้มั่ง เอ่อทางหลังมั่งอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ จับดูแล้วก็เหมาะมือดีป่านี้เนาะ
มันมันมันเล็กไง
เข้ามือนะ
แต่มันเป็นเป็นห้านัด
เหมือนจับ เอ็ม หกสิบ เลยอะ
อ่าเหมือนชิปอ่ะเหมือนพวกชิปต่างๆเนี่ยมันจะสามนิ้วสองนิ้วเนี่ยมันจะเป็นห้านัด
โอ้โห
เอ็มสามหก นี่ก็เหมือนกันเพราะว่าอ่าแต่ว่าสามหกจะเป็นพวกลมดำเป็นสีดำซะมากกว่า
ล้ม อ๋อครับ
นะ
เพราะว่าออกคลิปลูเกอร์ไปคนก็อยากดูสมิธอีก
ใช่ใช่
บอกว่าเอออยากให้ป๋าอาสมิธมาให้ดูหน่อย
อืมอืม
เพราะว่าลูเกอร์เนี่ยมีคนสนใจมาก
ใช่
ก็เลยอยากให้ดู อีกเจ้าหนึ่งแล้วสมิธ <laughs> ป๋าเลยหามาให้ทันทีครับเนี่ยอ๋อ
ลองสมิธดู นะ
อืม โห
ตัวตัว ตัวนกก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม ที่เขาเรียกนกก็คือนกเลยเห็นไหมเหมือนนกไหม เหมือนนกไหม
ก็คือมีหัวมี
นกก็มีปากแหลมมันเก็บเก็บไว้จิกไง
อ๋อนี่คือนก
นี่มันเก็บไว้ตี
อืม
ตัวนำกระสุนออกใช้ใช้นก ใช่ไหม
แต่ว่าปืนเหล็กล้วนเนี่ยหายากนะป๋ามันมันมันก็พอมีเนาะ
คือตอนนี้พอพอมี
ครับ
พอมี
พอมีอยู่เนาะแต่ส่วนใหญ่จะเก็บหมด
ส่วนมากส่วนมากคนก็ มันเล็กไงมันเล็กสะดวกใช้ง่ายไง
เออใช่ผมว่ามันเล็กแล้วเนี่ย
ใช่ไหม คือมันใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไงผู้หญิงก็พกง่ายไง ยิงง่ายไงยิงง่ายแค่ นำลูกบรรจุ
ครับ
แล้วก็ยิงยิงเสร็จก็ การการการเอาลูกออกเอ่อออกก็ดันตัวนี้
อ่า
คือดันตัวนี้อย่างเดียว ดันเห็นไหม
ดันออกไปอ๋อมัน
อ่าเคี่ยวเคี่ยวปลายมันก็จะดันเอาปอกออก
ครับ
แล้วเราก็เทอย่างนี้
อ๋อครับ
ปอกก็ร่วงดาวมาแล้วก็
อ๋อ
คว่ำแล้วก็บรรจุใหม่
ครับ
นะ คือมันสะดวกไงสะดวกกับผู้หญิงที่ที่ใช้ปืนแล้วก็
อ๋อ
ตัวเล็กๆเบาๆ
อ่าครับอ๋ออย่างนี้เองป๋า มันก็ ผมว่าเหมาะนะตัวนี้เนาะอืม ปืนเหล็กด้วย
ใช่
เล็กด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อได้ไปใช้ก็เราไปเปลี่ยนด้ามให้มันสวยๆหน่อยก็ได้
ด้ามเดิมมันนะผมว่า
นะ ด้ามเดิมเดิมใช่ไหม
ด้ามเดิมมันจะสวยนะป๋า
ใช่ใช่ แล้วปืนโอ้ยปืนนานแล้วปืนนานก็เขาก็เปลี่ยนด้ามมา
สี่สิบปีได้ไหมป๋า
แล้ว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 แต่แล้วแต่ แล้วแต่คนคนเจ้าของเดิมที่เขาเปลี่ยน
โอ้โห อืม เดี๋ยวผมจับไปดูนะ จับไปดูขนาด
อืม
กับมือผมนะนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ โอ้ กระทัดเล็กกระทัดรัด
เล็กเล็ก
เบาด้วยนะเนี่ยความเบาแบบ
น้ำหนักไม่ไม่เท่าไหร่
เนาะผ่านะ
น้ำหนัก
เบามากเลยอ่ะเนี่ย จับมือเดียวได้สบายสบายพกได้ จุดสามแปด special เนาะตัวนี้ครับ เนี่ยให้เรื่องสองด้านเลย
เป็นสามสามแปด special
ครับ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลป๋าได้นะว่า ปืนตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าป๋ามาเอามาให้ดูก่อนแบบนี้แบบนี้เนาะ เพราะว่า ออกคลิปบูเกอร์ไปแล้ว
พอพอไอ้ตัวนี้เราก็เอ่อ พวกศูนย์เนี่ยมันจะเป็นหมวดสมิธทั่วไปอ่ะมันคือเป็นศูนย์
เออมันซ้อนร่องเลยเนาะป๋านะ
ใช่ไหม มันเจาะมาแล้วก็ เอ่อถ้าบางคนเขาก็จะเอาตรงนี้ไปแต้มแดง
ขอให้มันเห็นชัดหน่อยนะ
แต้มไม่เห็นชัดขึ้นมองกันเห็นส่วนมากปืนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ปืนที่จะต้องไปแต้มแดงไงปืนพวกนี้มันแบบมันยกขึ้นมามันยิงเลย ยิงปั้งปั้งปั้งไปเลยใช่ไหมเพราะมันเล็กกระทัดรัดพกง่าย
อาจจะเป็นปืนสำรองป่ะเนาะปืนปืนปืนเล็กอีกอีกอันหนึ่งก็บอกไว้
มัน อาจจะ ใช่ใช่ คือเราก็ก็บอกได้อย่างตอนเราตอนต้นที่เราเราอะคือปืนเนี่ยปืนกำนันกำนันเนี่ย
ครับ
ลากลูกซองตัวซัดลูกซองมาก่อนตุ้มตุ้มตุ้ม
ครับ
ก็ไม่อยู่ไงโจรไม่อยู่ไง
อ่า
ก็นึงหยิบสามแปดเนี่ยมากระหน่ำอีกที
ครับอ๋อ
ใช่ไหม เพราะลูกซองสมัยก่อนมันเป็นแฝดใช่ไหมแฝดแล้วก็
อย่างนี้ ครับ
หายหาย ลูกกระสุนมันน้อยไง
ตัวนี้คลาสสิกกันป่ะนี่ชอบ
อ่าอันนี้เป็นคลาสสิกคลาสสิกใช่ใช่ใช่
โอ้ ได้เลยป่านี้
นะ
สุด
ยังยังมีนะยังมีหาได้ในตลาดนะ
ๆครับ
นั่นหาได้หาได้เลย
เอ็ม อะไรป่ะสามหกเหรอ
เอ็ม สามหก
เอ็ม สามสิบหกนะครับเป็น เหล็กล้วนนะครับ
มันเรียกคอมแบท
คอมแบทนะตัวนี้เนาะ ไกลแบบโห
คมไก่คม
ไกลคมอ่ะ
ไก่คมเฉียบคม
ที่สำคัญคือน้ำหนักเบามาก
หนักมาก
เบาโคตรอ่ะ
มันเหมาะกับพกไง พกในพกซ่อนพก
เออ โอเคนะครับใครมีอะไรก็ สอบถามข้อมูลป๋าได้ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยว
ข้อมูล
เดี๋ยวผมตัวนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะนับแนะนำปืนอีกกระบอกหนึ่งซึ่ง
อ่า
เราไม่ค่อยเห็นน่ะ
ผมยังไม่เคยไม่เคยเห็นเลยป๋า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
อ่าให้คุณดูให้ดู
ตอนแรกเดาว่าเป็น หก
หกเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อ่า
ใช่ไหมป๋า
ใช่แต่แรกแต่แรกแต่แรกวุฒิบอกว่านี่สามารถเจ็ดเลยก็บอกไม่ใช่
มันมีเจ็ดนัดอ่ะ
ตัวเนี้ย
สามห้าเจ็ดอ่ะ
ตัวนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นสามแปด นะ เอ่อโมเดลหกสองศูนย์
หกสองศูนย์
นะ หกสองศูนย์แล้วก็พิเศษก็คือ นับโม่นับลูก
นี่ไงผมเดาผิดไง มันมันเจ็ด เจ็ดถ้าเป็นหกแปดหกพัดไงมันเจ็ดมันจะเจ็ดนัด
อ่า งี้มันเป็น เป็นตัวนี้มันเป็น เป็นเจ็ดนัดพิเศษขึ้นมาคือมันมีเจ็ดนัด
โอ้คิดว่า
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดนัดแบบเถอะนะ มันก็ใหญ่ก็ก็เล็กนะดู
มันก็สมส่วนมันนะป๋า
เห็นไหม เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
ครับ อ่าดูข้างนี้ดูข้างนี้
มัน มันก็เหมือนสามแปด เอ่อ
สองแปดทั่วๆไปนะ
ทั่วไป ลักษณะโม่ก็จะอาจจะคือ คือโม่เนี่ยที่มันมีเจ็ดนัดเนี่ย มันก็มีไปแบบ
อืม
ไปเบียด
นิดหนึ่งนะ
ช่องทองใส่ทองใส่เบียดให้มันพอดีอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้มีเจ็ดนัดมีแปดนัดแล้วนะ ลูกโม่มีแปดนัดแล้วนะ
ฮะ สมิธสมิธ
เจ็ดนัดเนี่ยไม่ใช่นี่เลย
เจ็ดนัดนี่แปลกนะมีแปดนัดเหรอป๋า
อ่ามีแปดนัดด้วยนะแต่แปดนัด้นี่มันจะใหญ่ตัวมันจะใหญ่กว่านี้หน่อย
โอ โอ้ไปไกลเว้ย
แล้วโม่มันใหญ่เห็นไหม
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นสแตนเลส
ตัวนี้มันจะเหล็กทั้งตัว stainless steel แล้วก็ เอ่อระบบนกก็จะเป็นแบบ แบบตัวตี
เป็นไงป๋าตี
นี่
อ๋อ
ไม่มีนกนะไม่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 ใช่เหมือนกับตัวนี้
ไม่มีนก ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้มีนกนะ
อ่าตัวนี้ไม่มีนกเนี้ยใช่ไหม
อ่าเทียบเทียบไปดูนะ
นี่เป็นของเก่าไงใช่ไหม
หูน้ำแหลมนี่คือนก
อ่านี่เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็จะ เป็นแบบ ไม่มีนกใช้ใช้ตัวนกอยู่ข้างในแล้วก็ตีอยู่ข้างใน
อ่า ตีเข็มข้างใน
ตีเข็มข้างใน
อ๋ออย่างนี้นะครับ
เห็นไหม
ก็แข็งแรงเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนกหัก
เป็นศูนย์ปรับได้ใช่ อย่างที่ว่านี่ไงไหมจะอะไรมันจะมีเขาจะมีศูนย์แดงอยู่
ใช่ไหมป๋า โอ้ยเหมือนหกเป็นหกเลยป๋า
ใช่ทุกอย่างเหมือนหกกับหกหมดอ่ะ
ใกล้เคียงนะ
อ่า
ศูนย์หลังปรับได้ด้วยอีกอ๋อ
แต่หก อ่าศูนย์หลังปรับได้ เห็นไหม
อ๋อครับ
คือพิเศษความพิเศษมาคือ
พูดมันหก
เอ่อมีเจ็ดนัด
เจ็ดนัดยิงบวกพีได้ไหมป๋า
ยิงบวกพี special เขาบอกระบุมาแล้วเนี่ย เขาระบุให้เลยเนี่ยเห็นไหม
เออบวกพีป่ะ
เห็นไหมเขาระบุมาเลยว่าเป็นสามแปด Special บวก P
อ๋อบวกพี
ใช่ไหม
อย่างนี้นี่เอง
เขาระบุมาเลย
ครับ โอ้ดีป่ะเพิ่งเคยเห็นหกสองศูนย์
เออ ด้ามจับของเขาทำมาเลยก็คือรุ่นนี้จะมีร่องมือจับ
ครับ
นะมีร่องมือ
ก็ความน่าจะแรงนะถ้าจะยิงนิ้วบวกพีเนี่ย น้องๆสามห้าเจ็ดนะผมว่านะเออ
ไม่ไม่ มันก็เบียดเบียดกันนะสามห้าเจ็ดใช่ไหมจะมีร่องจับมือ
ครับ หาแล้วลูกลูกบวกพีไปหา หาหาได้ง่ายไหม
บอกมีมีตลาดมีคุณคุณมีราคาสู้ราคาเขาก็หาได้ เขามีหมดนะ
อ๋อ บวกพีคือ power ก็จะแรงกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่
โอ้แต่แต่ถ้าอยู่ในสี่นิ้วนี่ป๋า ลำกล้องสี่นิ้วว่ามีเจ็ดนัดเนี่ยแรงใช้ได้นะ แรง ถ้า
ยิงยิงไปแล้วเนี่ย สู้กันปรากฏว่า ฝั่งนู้นเขาก็เป็นปืนเขาก็คอยนับกระสุน หมดหรือยังหมดเนี่ย
ครับ
ยิงไปหกนัดงงไอ้กระสุนหมดแล้วออกมาก็โดยที
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหม ก็ทำไปเรื่อย
เออน้ำป่าเนาะ เจ็ดนัดเนี่ย
ใช่ไหมตัวนี้เป็นสแตนเลส
เคยเห็น เคยเห็นแต่อยู่ใน
สแตนเลสทั้งตัว
เออ
นะ
อืมเป็นรุ่นใหม่ด้วยมี เห็นอีกข้างหนึ่งป่ามันมีที่ล็อกอะไรนะล็อกไกด้วยเหรอเขาเรียกล็อกไกป่ะ
กุญแจกุญแจให้มีกุญแจ
อ๋อแสดงว่าเป็น
มีกุญแจล็อกเป็นรุ่นใหม่
อันนี้ก็ สิบสิบไม่ถึงสิบปีหรือสิบปีนิดๆเนาะป่าเนาะ
ประมาณประมาณประมาณนะประมาณเนี้ยปืนได้ออกมานานแล้วเพราะว่า หลังเนี่ย ศูนย์เนี่ยจะเป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์ปรับได้ใช่ไหมศูนย์ปรับได้ไปเลาะไปจนถึง
อ่า
ถึง หัวแดงเขาเรียกบางทีบางคนเรียกหัวแดงหัวแดง
ครับ
เห็นไหมมันศูนย์ที่แบบถ้าเกิดนะเล็งก็จะเล็ง เล็งใส่ศูนย์หลัง
มันมันจะเล็งง่ายกว่าเนาะ
เล็งศูนย์หลังก็ไปศูนย์หน้าเลย
อ่า
มันก็อยู่ในระนาบเดียวกัน
เห็นชัดนะ
นะ นะครับ
โอ้โห เคยเห็นสามแปดสแตนเลสธรรมดาแต่ไม่เคยเห็นเจ็ดนัดนะ
ใช่
นานๆที
พัดเนี่ยไอ้มันมันเหมือนมันเรียกพัดเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเจ็ดนัดเนี่ยก็
ครับ
ก็ น้อยนะน้อยน้อยน้อยที่เราจะเห็นเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีออกมาให้เห็น
อืม
บ่อยนัก ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนะป่า
อ่าส่วนมากจะไม่เคยเห็นเลยมีหกนัด
เคยเห็นแต่จุดสามห้าเจ็ดอะเจ็ดนัดอะเออเห็นบ่อยนั่นอะ
สามห้าเจ็ดเนี่ยแต่สามแปดเนี่ย ค่อนข้างจะหายาก
เออหายากป่าตัวเนี้ยสวย โอ้โห อย่างมันมันไม่เทอะทะเลยนะมันก็พอดีของมันอะ
มันก็มันก็พอดี ปืนสมิธทั่วไปอ่ะใช่ไหม
เออ
สามแปดแต่เป็นหกแปดหกหกหกก็จะมีนี่ คู่ขนานมาใช่ไหม
แค่นั้นเอง
อันนี้แค่นี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นหกนัดหกหกก็จะมีหกนัด
ครับ โอ้ยสวยสวยสวยป่าเนี่ยสวย เหมาะมืออีกแล้วอ่ะป๋า
หมอวุฒิชอบอยู่แล้วครับ วุฒิชอบอยู่แล้ว
เหมาะมืออีกแล้วอันนี้ แต่คิดว่ามันจะเทอะทะใหญ่นะโอ้ ก็โอเคป่าว่าขอขอจับนะครับ เนี่ย มาจับเทียบไปดูเนาะ
อืมแบบมือวุฒิเห็นไหม
ดู
เท่ากับตัว เอ็ม หนึ่งห้า ของวุฒิเขาอ่ะเห็นไหม
ใช่
ตัวสีดำอ่ะ เห็นไหมมันจะมันจะเหมือนกันอ่ะ
แต่นี่จริง
แต่ตัวนั้นตัวนั้นจะ
ๆบวกพีไม่ได้นะเออ
โครงโครงมันจะใหญ่
โคนใหญ่
ไอ้ไอ้ที่จับมือมันจะเป็นรูปเก่าโบราณจะใหญ่
อ่า แต่อันนี้ก็โอ้โห
แต่นี่มันสึกเพียวๆหน่อย
เพียวนิดหนึ่งเนาะ
กระสุนเยอะเพียวหน่อย
ชอบชอบตรงลำกล้องมันบวกพีได้นี่แหละป่า
อ่า แล้วพกเพิกไงมันก็
ก็ทั่วไปหน่อยเนาะ
เป็นต่อเม็ดหนึ่งนะเป็นต่อกันหนึ่งหนึ่งลูกอ่ะ
เนาะ
ต่อหนึ่งลูก
เราบวกพีไปเนี่ยก็แรงนะ
มีเหมือนหัวระเบิด
อืม
นะ
เอาแต่หัวระเบิดนี่ก็แรงกว่าใช่ปะ
ก็ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ ปืนอย่างเงี้ยหาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ละหายาก คือหาหายากหรอกเอ่อรับยอมรับเลยว่า เอ่อ ร้านน้อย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 ร้านที่จะสั่งเข้ามา
ก็เนี่ยอยู่มาสิบปีเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ไม่ค่อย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 มี
อยู่กับป๋ามาเนี่ย ที่ไปดูไปดูมาเนี่ยป๋าไม่
อืม
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออไม่มีที่มันเป็น
ทุกอย่างจะเหมือนกับ เอ่อ เอ็ม หกเจ็ด เอ็ม
อ่าใช่ นี่ เจ็ดนัดป๋าโอ้โห จุกเลยนะเนี่ย
ได้
เจ็ดนัดถ้าเจ็ดนัดถ้าเราใส่บวกพีก็เป็นต่อเยอะป่ะนะ
โอ้แน่นอน แน่นอนเพราะปืนเขาระบุมาเลยว่ายิงบวกพีได้ special มีสั่ง
เพราะว่าถ้าเรายิงบวกพีได้ เราเวลาสมมติว่าการขอสามแปดก็ง่ายกว่าเนาะป่ะเนาะ
ง่ายกว่าง่ายกว่าง่ายกว่า
ง่าย ง่ายกว่าเออปกป้องทรัพย์สินง่ายกว่า ถ้าเป็นสี่ห้าต้องเป็นแบบการกีฬาว่าไปเนาะป่ะเนาะ
อืม
เออ นี่ครับ
ผมว่าบางทีนะ
อ่า
บางทีนะถ้าเรา เอ่อมีมั่วสามห้าเจ็ดมานะ
บางทีอะป่ะ
ไม่ใช่ว่ารูรูมันค่อนข้างเล็กนิดนึง
อ๋อ แต่ดูโม่มันสั้นๆหน่อยนะแต่มันใหญ่นะ
เออมั่วมั่วมันสั้นแต่ว่ามันมันกลมใหญ่
เออคมใหญ่
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็น โม่ สามห้าเจ็ดมานี่มันก็ รูมันแคบหน่อยใช่ไหมหกนัดนะ
อ่า
นะคืออาจจะ เนี่ยวัดเทพแล้วอาจจะใส่ได้นะ
อืม
กลายเป็นสามห้าเจ็ดไปเลย
โอ้โห
เพราะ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 ปิดไปแล้วเนี่ยความความที่ เหลือเหลือที่เหลือยังมีนะ
ครับ
ที่เหลือยังมีนะ
อืม
ลูกสามเจ็ดเนี่ยใส่ไปหัวมันจะโผล่นิดเดียว
หน่อยนึง
อ่า
อืม ก็แต่บวกพีก็แรงครับผ่านนะโอ้ยเหลือแล้วนะยิงได้เหรอลูก
ขอให้โดน
แรงมากเลยอ่ะ
ขอให้โดน
เข้าคู่กับ เอ็ม หกสิบ ผมเลยนะ
เอาแล้ววุฒิชอบอีกแล้วครับระวัง
อืม เข้าคู่ เอ็ม หกสิบเลยป่ะ
ระวังวุฒิชอบอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับปูลูกโม่วันนี้ นี่ แต่ว่ามันต้องดีเลยป่ะเนาะลูกโม่มันต้องอยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืมสมิธมันอยู่มัน เป็นร้อยปีแล้วมั้ง
ไว้ใจได้ป่ะเนาะ
อืม
จริงๆสมัยนี้ก็เม็ดเดียวก็รู้แล้วนะไม่สองเม็ดอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม นี่เหมาะเหมาะกับสำหรับคนที่ มีไว้ป้องกันตัวป่ะ ป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนาะ
เอ่อ คือคือปืนพวกเนี้ยป้องกันชีวิตและทรัพย์สินแน่นอน
รุ่นเนี้ยเหมาะเลย ใช่
ใช่ไหม
ผมว่าเหมาะเลยอ่ะเพราะว่า มัน
คือบางครั้งเอ่อ ไอไอ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะจะในการขออาวุธปืนก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่า เขาจะถามเราว่าโหพี่มีตั้งห้าหกกระบอกพี่จะป้องกันชีวิตพี่จะเอาอันไหนป้องกันชีวิตเนี่ย
อืม
เขาก็ ก็ว่าเขาถูกนะเพราะเขาทุกทุกกระบอกเราป้องกันชีวิตหมด
ก็ยากนะเออ ครับ
เราจะขอยากนิดนึงคือต้องให้เวลา เขาคัดคัดเฟ้นนะ
ขอยากจริง
เดี๋ยวนี้เมื่อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เป็นประมาณสัก เดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นสักสองเดือนสามเดือนก็รอนิดนึงอดทนนิดนึง
อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาให้แน่นอนนะแต่ว่า หลักฐานคุณต้องแน่นใช่ไหม
อ่า
หลักฐานคุณต้องแน่น
ครับ
คุณมีอะไรคุณต้องกล้าโชว์
มีเงินเท่าไหร่ต้องกล้าโชว์นะ
ไม่ไม่เงินเท่าไหร่อ่ะคุณต้องมีทรัพย์สินของตัวเองไง
อ่า
บ้านที่ดิน ไร่นาใช่ไหม
รถอ่า
รถ รถยนต์อะไรเนี้ย
อ๋อเขาดูว่าป้องกันจริงหรือเปล่าสมั่ยนี้นะ
เออ ใช สมควรไหม
อ่าครับ
บ้านอยู่คอนโด
อืม
อยู่คอนโดกลางกรุงนี่
อืม
อ่าใช่ไหม
ก็ยากนิดนึงอ่า
อ่า ก็เขาก็พิจารณาตามจริงอ่ะ
ครับ อืมครับ ก็ใครสนใจก็ โทรมาถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับว่า มันหนักเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเพราะเราเราไม่ชั่งให้ดูเนาะวันนี้ แค่ดูแบบ
เราให้
รีวิวแบบ
ให้รีวิวให้เห็นว่า
ธรรมดาธรรมดาเออ
ปืน เพราะว่าปืนพวกนี้มันมีมานานแล้วคนค่อนข้างรู้ อันนี้ก็สามแปดทั่วไปก็หนักก็เต็มที่ก็กิโลหนึ่งแปดแปดจุดห้ากรัมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า ใช่ประมาณนี้แหละ
ใส่นู่นเออมาเนี่ยมันมัน
อันนี้ก็เบาหน่อยนะ
พูดเรื่องปืนเขาก็รู้อยู่แล้ว
เจ็ดร้อยกรัมอะไรมาน่าแต่ขีดเฉลี่ย
เราเลยไม่ต้องไปบอกอะไรรายละเอียด
เดี๋ยวบอกพี่อีก <laughs> เออใช่ อืม โอเค มาป๋ามันหยุด
โอเค
โอเคขอบคุณครับป๋า
วันนี้ วันนี้แค่นี้นะพุทธ
ครับครับสวัสดีครับ
นั่นแต่เช้าเชียว
ครับ